สวัสดีค่ะสาวๆปัจจุบันเรื่องความหลากหลายทางเพศ เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งวงการกีฬาเองก็เช่นกัน แต่พวกเขาและเธอไม่ได้มีแค่ความสามารถโดดเด่นเท่านั้น หน้าตา รูปร่าง ยังเปลี่ยนไปจากแบบเดิมอย่างน่าตกใจอีกด้วย ส่วนจะสวยหล่อโดนใจจนเราต้องขยี้ตารัวๆหรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ ทิฟฟานี่ อับริล สาวนักตบสยบทุกการเคลื่อนไหวอย่างทิฟฟานี่ อับริล มองเผินๆก็นักวอลเลย์บอลหญิงทั่วไปที่ดูหน้าคมๆ เซ็กซี่สไตล์สาวบราซิล แต่แต่เราขอบอกว่าอย่าให้ความสวยเปรี้ยวของนางมันหลอกตาเอาได้ เพราะก่อนหน้าเธอเป็นผู้ชายร่างบึกบึน หน้าเข้มมาก่อนจ้า นอกจากหน้าตาและหุ่นจะดี ความสามารถก็เลิศไม่แพ้กัน เธอเคยเล่นในลีกยุโรปมาก่อนในฐานะเพศชาย หลังจากนั้นก็แปลงเพศ และเปลี่ยนชื่อก่อนจะมาเล่นในลีกของผู้หญิง ขณะที่มีการพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ จนทางแบรนด์ Adidas ต้องคว้ามาร่วมแคมเปญ Impossible is Nothing ถือว่าเป็นผู้หญิงข้ามเพศคนแรกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์ใหญ่ๆเลยทีเดียวค่ะ สกายเลอร์เบลล่า พามาดูสาวสวยหน้าหวานที่ทำเราอึ้งกับเธอไม่เบาค่ะ นั่นก็คือนักกีฬาว่ายน้ำแห่งฮาร์วาร์ด สกายเลอร์เบลล่า ผู้มีความสามารถเหลือล้น หน้าตาน่ารักมากๆ จนคิดว่าเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลี แต่นางรู้สึกว่าการเป็นสาวสวยไม่ใช่ทาง จึงเปลี่ยนร่างเป็นหนุ่มหล่อกล้ามแน่นแทน ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อัดฮอร์โมนผู้ชาย สร้างกล้ามเนื้อต่างๆ จนมีหนวดเคราเข้มๆเหมือนผู้ชาย ไม่เพียงเท่านั้น เขายังมีความมุ่งมั่นแรงกล้า จนสามารถเข้าร่วมทีมนักว่ายน้ำชายของมหาวิทยาลัยได้สำเร็จ โดยมีครอบครัว เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมทีม และโค้ชสนับสนุนทุกช่องทางอีกต่างหาก โอ้ยตาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็น่ารัก เป็นผู้ชายก็หล่อเบอร์นี้ เธอมันลูกรักพระเจ้าชัดๆ ฟอลลอนฟ็อกซ์ นักกีฬาชกมวยข้ามเพศหญิงสุดเฉี่ยวเปรี้ยวซ่าที่เห็นกันอยู่นี้ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ขับเคลื่อนวงการกีฬา ให้เปิดกว้างกับเหล่าคนข้ามเพศตั้งแต่ปี สองพันหก นู่นเลย โดยก่อนหน้านั้นเธอเป็นผู้ชายหน้าคม หุ่นล่ำบึกสไตล์นักสู้นั่นแหละค่ะ จนกระทั่งรู้สึกว่าไม่ใช่แนว เลยแปลงโฉมสมัย กลายเป็นสาวสวยหุ่นดี ทรวดทรงองค์เอวสะบึ้มอย่างที่เห็น ซึ่งเธอเองก็พอใจกับผลลัพธ์นี้มากๆเลยล่ะ ส่วนความสามารถของสาวฟอลลอนในเรื่องการแข่งขัน อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงจ้า เพราะแข่ง หก ครั้ง ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น สวยและอันตรายตัวจริงเป็นแบบนี้เองสินะ แม็กเบ็กซ์ มาทางฝั่งของนักกีฬามวยปล้ำกันบ้าง เชื่อว่าสาวๆเห็นหนุ่มหล่อล่ำคนนี้เข้า จะต้องมีละลายกันบ้าง เพราะพอแอดไปสืบมา แทบจะต้องร้องว้าว เพราะเขาคือนักมวยปล้ำชายข้ามเพศ ผู้เคยเอาชนะเชลซีซาเชส ด้วยคะแนน สิบสองต่อสอง มาแล้วเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี และเพื่อให้ดูเหมือนผู้ชายมากขึ้น เขามีการเพิ่มฮอร์โมนเข้าไป เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อให้ร่างกายขยายและตัวใหญ่ขึ้น เหมือนกับนักกีฬาชาย ซึ่งหากย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ จะพบว่าเขาเป็นสาวเท่ก็ได้ เซ็กซี่ก็ดี ขึ้นอยู่กับการแต่งตัว แต่พอเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ดูหล่อมีเสน่ห์ ยิ่งมาบวกกับความสามารถด้วยนะ ปังสุดฉุดไม่อยู่เลยเลยค่ะ อิกนาเซีย ลิฟวิงสโตน สาวสวยนักวิ่งระยะสั้นวัย ยี่สิบสาม ปีจากชิลี ผู้มีหุ่นและรูปร่างเกินต้านเบอร์นี้ เราต้องบอกก่อนว่าใต้ความเป๊ะมีความลับซ่อนอยู่ เพราะนางคือสาวข้ามเพศ ผู้เปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี มาพร้อมกับความสามารถไม่ธรรมดา นั่นคือการวิ่งระยะ หนึ่งร้อย เมตร โดยใช้เวลาให้ต่ำกว่า สิบสาม วินาที และมีความตั้งใจที่จะเป็นนักกีฬาข้ามเพศคนแรก ที่ได้รับการยอมรับให้เข้าแข่งขันอย่างเป็นทางการในประเทศให้ได้ด้วย สวยและความคิดดี น่าชื่นชมมากๆเลย อันเดรีย เยวูด อีกหนึ่งนักวิ่งสาวข้ามเพศผิวเข้มที่น่าจับตามองมากๆ เพราะตอนนี้เธออายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น แต่สามารถเอาชนะการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตรหญิง รายการ ซี ไอ เอ ซี ได้ด้วย เรียกว่า top form มากๆ โดยความที่เธออายุยังน้อย และไม่ได้เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศ บุคลิกลักษณะร่างกายภายนอก เลยแทบไม่เปลี่ยนต่างจากตอนสมัยแมนๆหน้าเข้มๆ แต่ที่แน่ๆ แค่นี้ก็เรียกว่าสวยได้เลย ทั้งปากอวบอิ่ม ใบหน้าเรียว และส่วนเว้าโค้งเริ่มมาอย่างเห็นได้ชัด แอดว่าถ้านางโตขึ้นอีก อาจจะสวยเลิศกว่านี้ก็ได้นะ แพทริเซีย มานูเอล มาดูนักมวยคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐ ที่เป็นนักชกชายข้ามเพศกันค่ะ เขาคนนี้คือแพทริเซีย มานูเอล นักชกหญิงผู้เริ่มเปลี่ยนเพศสภาพมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากจะหยุดอยู่แค่ที่แชมป์นักมวยหญิงอย่างเดียว เลย transform ตัวเอง ทั้งทางการแพทย์ และออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อ จนกลายเป็นนักชกหนุ่มหุ่นสุดฟิต มีหนวดเขาครบ ซึ่งถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงมาก่อน คงไม่มีใครเชื่อแน่ๆ ยังไม่พอ หลังจากเกิดใหม่ เขายังสร้างปรากฏการณ์ด้วยการคว้าชัยชนะจากการชกกับฮูโกอากิล่า นักชกจากเม็กซิโกด้วย ไม่เจ๋งจริง ทำไม่ได้นะจ๊ะ บาเลนบุชบอม นักกีฬากระโดดค้ำท่อชาวเยอรมันสุดหล่อร่างฟิต บาเลนบุชบอม สาวที่ไหนเห็นเป็นต้องกรี๊ด ก็นะ หล่อเท่มีสไตล์ และมาพร้อมดีกรีนักกีฬาทีมชาติขนาดนี้ จะอดใจไหวได้ไง แน่นอนว่าด้วยความแมนเกินร้อย เราจึงดูไม่ออกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นสาวหุ่นฟิตมาก่อน แถมความสามารถก็สุดปัง ขนาดเคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกซิดนีย์ปี สองพัน มาแล้ว ก่อนจะประกาศลาวงการกีฬา ด้วยอาการบาดเจ็บและอยากแปลงเพศ ทั้งทางการแพทย์ บวกกับการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้สรีระใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหุ่นดีซิกแพคแน่นอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า ฮันนาเมาซี่ ถึงกับต้องอุทานกันดังๆเลย เพราะฮันนาเมาซี่เป็นถึงนักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติออสเตรเลียข้ามเพศคนแรก ที่ได้รับอนุญาตให้เล่นในลีกของผู้หญิงได้ ยังไม่พอ ความไม่ธรรมดาของเธอยังอยู่ที่หน้าตา และจริตความเป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะ ถ้าไม่บอกก็ดูไม่ออกเลยว่าก่อนหน้าเคยเป็นผู้ชายที่หล่อ แมน handsome จนอยากปัดขวาให้รัวๆ แม้ว่าทุกอย่างเหมือนจะดี แต่ได้ข่าวว่าก่อนหน้าเธอก็เคยโดนถูกถอนชื่อออกเหมือนกัน เนื่องจากทางคณะกรรมการไม่ทราบถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงร่างกาย จนกระทั่งมีการพิจารณาใหม่ เธอจึงได้สานฝันของตัวเองต่อไป ยังไงแอนและเพื่อนสาวทั้งหลายก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เฮลี่เดวิสัน โปรกอล์ฟคนสวยที่ดูเผินๆก็ผู้หญิงผู้หญิง แต่ถ้ารู้จักเธอมากขึ้นไปอีก รับรองว่าจะอึ้ง เพราะเธอคือนักกีฬากอล์ฟข้ามเพศคนแรกของ ยู เอส Tournament ผู้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากหนุ่มหล่อหน้าใส ให้กลายเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่ และก็ไม่ผิดหวังแต่อย่างใด ช่วงตัวเล็กและบางลง พอไว้ผมยาวก็ดูน่ารักขึ้นไปอีก ขณะที่ความสามารถก็ดีดี คว้าแชมป์เหนือคู่แข่งเพียงสโตรกเดียว ในการแข่งขัน National Women Golf Association ในฟลอริดาเมื่อพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เป็นการการันตีว่าสวยไม่พอ แต่ฝีมือการตีกอล์ฟยังเลิศได้อีก ลอเรล ฮับเบิร์ด คนนี้ปังสุดฉุดไม่อยู่ของจริงจ้ะแม่ เพราะลอเรล ฮับเบิร์ด นางเป็นนักกีฬายกน้ำหนักข้ามเพศตัวเต็งจากนิวซีแลนด์คนแรกในประวัติศาสตร์จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ผ่านมานี้ค่ะ แม้ครั้งนั้นจะน่าเสียดายที่ชวดเหรียญไป แต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า นางคว้าเหรียญทองมาได้นะจ๊ะ แถมหน้าตาก็ดูผู้หญิงมากๆ ถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้ชายหนวดครึ้มดูอบอุ่นมาก่อน ก็คงไม่มีใครเชื่อ ส่วนความสามารถก่อนหน้าก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน เนื่องจากลอเรลเคยแข่งขันประเภทชายมาก่อนหลายแมตช์ ฝีมือนี้เรียกได้ว่าติดตัวท็อปเลยล่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ แบร์แฮมิลตัน เรียกว่าความเป็นนักเตะอยู่ในสายเลือดจริงๆ เพราะก่อนหน้านั้นสาวแบร์แฮมิลตัน นักเตะสาวข้ามเพศ ตำแหน่งกองหลัง เธอก็เคยเล่นเป็นผู้รักษาประตูในทีมชายมาก่อน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของเธอครั้งนี้ถือเป็นครั้งใหญ่อย่างเห็นได้ชัด ทั้งการเปลี่ยนจากฝีมือไปเป็นฝีเท้า รวมไปถึง transform ร่างชายหนุ่มสุดหล่อ ไปเป็นสาวสวยหน้าหวาน พึ่งพาแพทย์ในการปรับลดฮอร์โมนจนมีหน้าตาและรูปร่างเป็นเพศที่ตัวเองต้องการ แถมความสามารถก็ดี ร่วมทีมหญิงได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ เป็นชายก็หล่อ เป็นผู้หญิงก็สวย ไม่รู้ทำไมแต้มบุญถึงดีขนาดนี้นะ แกปปี้ทัฟ หรือรู้จักกันในชื่อไทเลอร์เล็กซ์ อดีตนักมวยปล้ำร่างใหญ่แรงเยอะ ที่ประกาศลาวงการไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยหลังจากที่นางรู้ว่าความแมนไม่ใช่สิ่งที่ชอบอีกต่อไป จึงเปลี่ยนเพศสภาพตัวเองสมัย กลายเป็นสาวสวยสุดแซ่บ เมคอัพเฉี่ยว และไว้ผมยาวสลวยสวยเก๋ แถมความพีคยังอยู่ตรงที่แกปปี้มีภรรยาที่อยู่ด้วยมามากกว่า ยี่สิบสาม ปี พร้อมกับลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน หลังจากตกลงกับทั้งคู่แล้ว ชีถึงได้เปิดตัวว่าเป็นสาวข้ามเพศ แถมยังดูแซ่บไม่แผ่วแข่งกับภรรยาอีกต่างหาก อุ๊ย ถ้าจะสวยขนาดนี้ แอดขอยอมยกธงแล้วค่ะ ไคอาลัม ต้องบอกว่าอดีตนักบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันคนนี้ หล่อจนเหลียวหลังจริงๆ ไหนจะหุ่นดู smart และหน้าตาที่ดูคมเข้มโดนใจนั้นอีก โอ้โห หลงไม่ไหว แอดไม่อยากจะบอกหรอกว่าตัวจริงของหนุ่มไคอาลัม เขาคือนักกีฬาข้ามเพศ ผู้รู้ตัวมาตั้งแต่วัยละอ่อนแล้วว่าความเป็นชายนี่แหละที่ต้องการ เลยแต่งตัวแบบ boy ๆและใช้ชีวิตแบบนั้นเรื่อยมา จนกระทั่งกล้าออกมาเปิดเผยที่หลัง และขอบอกว่าไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียว ความสามารถก็สุดปัง เนื่องจากเขาเป็นนักกีฬาข้ามเพศคนแรกของ เอ็น ซี เอ เอ Division วัน รวมไปถึงเป็นนักพูด ศิลปิน และ mentor กับเยาวชน แอล จี บี ที หล่อ ความสามารถดี เอาใจแอดไปเลยค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ